มาตอบคอมเมนต์นี้ครับ crop ภาพยังไงให้เท่ากันโดยภาพที่โหลดมาขนาดไม่เท่ากันอ่ะก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ crop ให้ขนาดเท่ากันในทุกภาพนะครับในโปรแกรม Premiere Pro ไปดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับที่ไทม์ไลน์ของเราตอนนี้ครับมีภาพหลายภาพแล้วก็หลายขนาดครับก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลากภาพของเราลงที่ไทม์ไลน์แบบนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการลากคลุมทุกภาพเลยนะแล้วก็คลิกขวาแล้วเลือกคำว่า set to frame size นะกดไปเลยภาพทุกภาพเนี่ยมันก็จะถูกย่อมาให้ขนาดแบบมันชนด้านใดด้านหนึ่งนะให้มันเต็มด้านใดด้านหนึ่งประมาณนี้แล้วให้เพื่อนทำการลากคลุมทุกภาพนะแล้วกด nest นะคลิกขวาเลือกคำว่า nest แล้วก็ใส่ชื่อกดโอเคอ่ะตอนนี้มันก็จะรวมเป็นตัวเดียวกันแล้วใช่ไหมให้เพื่อนมาที่ Effect นะครับแล้วให้เพื่อนหาคำว่า crop นะลาก crop มาใส่ในตัว nest ของเรานะแล้วให้เพื่อนเลื่อนเส้น playhead เนี่ยหารูปเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันเล็กที่สุดอ่าอย่างรูปเนี้ยเห็นไหมไอ้รูปขาวๆรูปนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันขอบเนี่ยมันเล็กเล็กกว่าภาพอื่นๆเนี่ยเห็นไหมเราหารูปที่เล็กที่สุดอย่างเช่นของผมตอนนี้เนี่ยรูปเนี้ยเล็กสุดให้เพื่อนมาที่ Effect Control นะครับกดที่แท็บคำว่า crop นะแล้วให้เพื่อนทำการลากตัว crop นี้มาเลยลากมา crop ตัวภาพเล็กที่สุดของเราเนี่ยให้มันกินขอบเข้ามาสักหน่อยก็ได้นะ อ่าประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ด้านบนนิดนึงด้านล่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่ผมแนะนำให้กินขอบเข้ามาหน่อยเนี่ยเวลาภาพมันซ้อนกันเนี่ยมันจะแบบมันจะได้แบบไม่มีอะไรเหลื่อมๆกันสักพิกเซลหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีเลยเออถ้าเกิดเราลากกินเข้ามาหน่อยหนึ่งนะในแต่ละด้านนะอ่ะทีเนี้ยเรามาดูไล่ดูแต่ละภาพเห็นไหมพอเราเล่นแต่ละภาพเนี่ยทุกภาพตอนนี้เนี่ยเท่ากันหมดแล้วนะเห็นไหมอ่านี่ครับก็คือวิธีการ crop ให้ทุกภาพเนี่ยมันเป็นขนาดเท่ากันนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมคิดได้ตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ายังไม่ใช่เนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะหรืออยากได้แบบอื่นแบบไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาอธิบายให้แบบกว้างๆกว่านี้ก็ได้นะเผื่อผมอาจจะยังทำไม่ถูกใจที่เพื่อนๆคอมเมนต์มานะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้หมายถึงแบบนี้นะเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เลยนะแต่ก็ที่ผมนึกได้เนี่ยวิธีการทำเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะ